เมื่อคืนเอมี่เสร็จงานดึกมาก บวกกับไปตากฝนมานิดหน่อย ตื่นเช้ามาเลยมีอาการเหมือนจะไม่สบาย คุณนายอ้อนางเลยบอกว่านางจะทำแกงรัญจวนให้กิน โอ้โห แปลกมาก ไม่ใช่แค่ชื่ออาหารนะที่แปลก แต่อาการเอาอกเอาใจของคุณนายอ้อเนี่ยก็แปลก รู้สึกหวาดระแวงบัตรเครดิตยังไงชอบกล อ่ะ ไปดูวิธีทำกัน ขั้นตอนแรกก็นำกระดูกหมูมาต้มกับข่าตะไคร้ใบมะกรูด จากนั้นก็มาตำพริกขี้หนู 15 เม็ด หัวหอมแดง 7 หัว ผงนัว 1 ช้อนชา กระเทียมปอก 7 กีบ น้ำตาลปี๊บ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง กะปิ 1 ช้อนโต๊ะครึ่ง ตำให้ทุกอย่างแหลกเข้ากัน แล้วก็บีบมะนาวไปราวๆ 1 ลูก จากนั้นก็มาตักมันหมูออกจากน้ำต้มกระดูกหมูที่เราทำทิ้งไว้ พอน้ำใสตามที่เราต้องการก็ใส่ตะไคร้หั่นลงไป ตามด้วยพริกขี้หนูหั่น 5 เม็ด แล้วก็น้ำพริกกะปิที่เราตำไว้เมื่อสักครู่ ใส่ลงไปหมดเลยเพื่อรสชาติที่เข้มข้น ตบท้ายความนัวด้วยการบีบมะนาวอีก 1 ลูก แล้วก็โรยใบโหระพา เท่านี้แกงรัญจวนก็เรียบร้อยแล้ว กลิ่นหอมสมุนไพรมาก รสชาติเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ คล้ายๆ น้ำพริกกะปิแต่เป็นแกง เป็นรสชาติที่แปลกแต่อร่อยมาก